พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเพชรสุพรรณิกา โรงเรียนราชดำริ ขอนำพาทุกท่าน เข้าสู่บทเพลงที่จะพาทุกท่าน ไปพบกับเรื่องราวของความรัก ที่เต็มไปด้วยความผูกพันและคำมั่นสัญญา เรื่องราวของคู่รัก ที่ต้องเผชิญหน้ากับการจากลาเพียงชั่วคราว เมื่อชายหนุ่มต้องออกเดินทางเพื่อทำตามความฝัน ทิ้งไว้เพียงคำมั่นสัญญา และหัวใจที่เต็มไปด้วยความอาลัย แล้วระยะทางที่แสนไกล จะสามารถเปลี่ยนใจใครคนหนึ่งได้หรือไม่ ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเดินทางไปกับพวกเขาในบทเพลง คิดถึงจริงหรือคะ
สร้อยเส้นนี้ จะส่องประกายแทนใจพี่ จนกว่าจะได้กลับมาเคียงข้างน้อง
แล้วถ้าวันหนึ่ง ดวงใจของพี่ ไม่ได้มองหาแต่น้องแล้วเล่า
ถ้าใจพี่มีวันนั้น น้องถอดสร้อยเส้นนี้ได้เลย แต่ขอให้เชื่อเถอะ ว่าไม่มีวันนั้นแน่นอน เพราะพี่ รักน้อง
น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึงจึงได้รอ อย่ามาร้องขอ คิดถึง อยู่เลย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยโธ่ พี่เอ๋ยนั้นจริงหรือ เปล่า ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้กี่เดือนกี่ปีก็ยังเฝ้า รอรักของเราเมื่อไรจะมา อย่าลงเมืองกรุงลืมทุ่งบ้านเรา ให้คิดถึงสาวที่อยู่บ้านนา รูปน้องไม่สวยไม่รวยล้ำผิวกายก็ดำเพราะทำนาไม่เหมือนเมืองฟ้า มีสาวโสภี โทพี่มากรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำขยันอย่างนี้ จะวอนคุณพ่อท่านเรียกให้น้อยแหวนเพชรแหวนพลอยนั้นไม่ต้องมีรักจริงคนดีจึงรีบมาขอ จะรอถึงวันที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋าจงมาขอพ่อ น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้งรักและคิดถึงจึงได้รออย่ามาร้องขอคิดถึง อยู่เลย จะรอถึงวันที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋าจงมาขอพ่อ น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้งรักและคิดถึงจึงได้รออย่ามาร้องขอ คิดถึง อยู่เลย น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้งรัก และคิดถึงคงได้รอ อย่ามาร้องขอ
โบ
คิดถึง อยู่เลย
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนราชดำริด้วยนะคะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจนะคะมอบหน้าที่นี้ต่อให้กับท่านคณะกรรมการค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพลงถนัดนะคะ ร้องได้ไพเราะค่ะ นะคะกำลังเสียงดี แต่ ถ้าเก็บ เหมือนที่ครูเคยคอมเมนต์ตั้งแต่รอบเพลงแรกนะคะ ได้จะดีมากเลย เช่น หางเสียงบางตัวเองค่ะนิดเดียวบางคำบางยังบางอยู่ แล้วก็มีอีก ท้ายของเสียงที่ บางคำเหมือนกันนะคะ ที่เราจะต้องให้มันแตะแล้วให้มันสุดมันยังขาดอยู่นิดๆนะคะ ถ้าเติม สองอย่างนี้ได้ครูยกนิ้วให้เลยค่ะค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ในส่วนของการเต้นนะ คุณนึกว่ารอบเปิดวงชิงช้าสวรรค์ อะไรกันนี่พอรอบเพลงถนัดน่ะมันดูเป็นรอบเปิดวงเลยคือเปิดมาแล้วสวยงามประทับใจสวยงามมากทุกอย่างลงตัวหมดเลยเนาะ composition ในการจัดวางทุกภาพแล้วกันทุกเฟรมทุกภาพของตัวแดนเซอร์เนี่ยจัดวางได้ดีมาก แล้วก็เข้าใจเอาเวทีเล่นระดับมาที่เป็น step เนี่ยแล้วทุกเขาใช้อุปกรณ์นี้ได้ดีมาก ขึ้นลงขึ้นลงมันมีความเอกภาพความสมดุลมีระดับ แล้วมันดูไม่น่าเบื่อเลยเพราะมันขึ้นลงไหลลื่นซ้ายขวาอยู่ตลอดเวลาเลย แก้ปัญหาได้ดีทุกอันเลยไม่ว่าจะเกิดข้อผิดพลาดเรื่องร่มบ้างอะไรบ้าง แต่เขาก็แก้ปัญหาทำให้ดูไม่ออก มีการพลิกร่มแก้ร่มได้อะไรนะท่าเทคนิคเยอะดีนะครับ ชอบท่าอาราเบสท่า attitude อะไรเนี่ยคมดีนะ มีจริตนักเต้นดีมากเลย บริหารทุกอย่างได้ลงตัวดี เอาเป็นว่า กลมกล่อมกลมกลืนชื่นใจ
ขอบคุณค่ะ
รอบนี้ภาพรวมสวยมากค่ะ สีที่ใช้บนเวที ฉากนักแสดงนักร้องส่งกันหมดเลยค่ะ ก็จะเห็นพอมันเป็นเพลงที่ถนัดก็น่าจะเป็นภาพรวมของการแสดงคือดูไม่ขัดตาเลยค่ะ แล้วก็การใช้พื้นที่จุดที่อันเนี้ยแดนเซอร์โชว์อันนี้นักร้องโชว์ก็ส่งกันได้ดีมากค่ะ รอบนี้สวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยงามเป็นอย่างมากนะคะ ต้องขอบคุณ